โอเคครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ในส่วนของคลิปที่ 2 ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของ 5 ขั้นตอนทองคำนะครับสู่คลิปเดชคัมภีร์ 6 วงกลมครับเพื่อความสำเร็จแบบยั่งยืนไร้ขีดจำกัดกับแซฟ888 ภายใต้องค์กร We Are The Pink นั่นเองนะฮะวันนี้ผมอาจารย์ชวโรจน์ โรจน์วัฒนภักดีครับจะขยายความเข้าใจว่าวันนี้กระบวนการ 5 ขั้นตอนทองคำนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คืออะไรครับข้อที่ 5 นั่นเอง ข้อที่ 5 คืออะไรครับส่งตัวเราแล้วก็ทีมงานเข้าเรียนรู้ในระบบของ 6 วงกลมหรือของ We Are The Pink เนี่ยอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอครับทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ด้วย ซึ่งวันนี้ผมจะมาขยายความเข้าใจว่าในส่วนของ 6 วงกลมนั้นนะฮะเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะส่งต่อแล้วก็สามารถแบ่งปันแล้วก็ coaching ทีมงานได้อย่างมืออาชีพด้วยนะครับโอเค มาดูขั้นตอนแรกครับกระบวนการเรียนรู้เราจะทำตามระบบครับหลังจากนั้นครับระบบจะทำงานแทนเราครับเขาเรียกว่าการผ่อนแรงพลังทวีคูณนั่นเองเพื่อให้เกิดการ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อ ส่งผลให้เกิดการค้นหาและสปอนเซอร์คนและการขายสินค้าในอย่างมืออาชีพครับหลังจากนั้นเราสามารถเป็นคนที่สอนงานเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชสอนงานพัฒนาองค์กรได้อย่างมืออาชีพครับสุดท้ายก็จะสามารถรักษาคนในองค์กรของเราเนี่ยได้แบบมืออาชีพจริงไหมฮะใครเห็นด้วยกด 888 เข้ามาครับ นี่คือการใช้ระบบนะฮะเพราะฉะนั้นมาดูครับ 6 วงกลม วงกลมวงแรกต้องทำอะไรบ้างครับ1ครับ คือการขายของและการชวนคนนั่นเองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะที่เราจะสามารถที่จะเปิดตลาดขยายองค์กรธุรกิจหรือขยายความเข้าใจและก็แบ่งปันโอกาสนี้ให้กับผู้คนได้มากมายมหาศาลในพื้นที่ของเราครับทั้งคนที่เรารู้จักแล้วก็คนที่อยู่ในโลกออนไลน์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนกระบวนการนี้เราสามารถเรียนรู้ซ้ำๆโดยเฉพาะการศึกษาในเรื่องของตอนเที่ยงออนไลน์ครับจะมีในส่วนของ OVP ออนไลน์ โดยพี่เล็กและพี่พัฒน์อินทมาศครับจะมีการไลฟ์สดสอน OVP ออนไลน์ในเพจ We Are The Pink 1 ชั่วโมงครึ่งครับทุกๆวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะฮะจะมีการขายแนวคิดธุรกิจแล้วก็แบ่งปันโอกาสทางธุรกิจอยู่ทั้งหมดอยู่4หัวข้อหลักครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรครับเรื่องของความสวยงามหรือการขายอาชีพนั่นเองว่าทำไมต้องทำธุรกิจเครือข่ายนั่นเองสามารถตอบโจทย์แก้ไขปัญหาและเป็นทางรอดในยุควิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตโลกโดยเฉพาะโรคระบาดยังไงบ้าง ข้อที่2ครับตอนเที่ยงจะสอนให้เราสามารถเข้าใจในเรื่องของความมั่นคงความน่าเชื่อถือของบริษัทแซฟ888และก็อาริยา Property ด้วยความเป็นมาของบริษัท ปณิธานความมุ่งมั่นความตั้งใจพันธกิจของท่านประธานของเราด้วยนะฮะข้อที่3ครับ เราจะเข้าใจในส่วนของรายละเอียดของคุณประโยชน์ของสินค้าแต่ละรายการช่วยเรื่องอะไรบ้าง มีความสุดยอดมีจุดเด่นมีส่วนผสมอะไรบ้างครับและข้อที่4ครับเราจะเข้าใจเรื่องรายได้แผนการจ่ายเป็นการผ่าลึกเลยทีเดียวเมื่อเราเรียนรู้ซ้ำๆในตอนเที่ยงนะฮะเราจะสามารถแบ่งปันโอกาสทั้งเรื่องของสุขภาพเรื่องของสินค้าคุณประโยชน์ให้กับคนใหม่ได้ด้วยพร้อมกับในส่วนของการขายอาชีพได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขายของชวนคนวงกลมแรกคือตัวเราและก็ทีมงานพากันจับมือทำครับ นะเพราะฉะนั้นการเข้าเรียนรู้ตอนเที่ยงทุกวันจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สูงสุดเลยโอเคไหมครับ และที่สำคัญครับเวลาเราขยายโอกาสทางธุรกิจหรือการแนะนำสินค้าหรือการสปอนเซอร์นั้นผมแนะนำให้มีเครื่องมือครับ นะเพราะฉะนั้นภาพหนึ่งภาพเนี่ยแทนคำบรรยายเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านคำครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีแฟ้มสปอนเซอร์ครับมีในส่วนของคู่มือธุรกิจ magazine ที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราครับนิตยสารโบรชัวร์สินค้าจะต้องมีด้วยเพื่อในการสร้างความมั่นใจและทำให้เราพูดคุยในการสื่อสารแนะนำโอกาสทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าได้ด้วยและเรื่องของความน่าสนใจธุรกิจได้ง่ายขึ้นครับ เพราะภาพแต่ละภาพนั้นสามารถขยายความเข้าใจสร้างความน่าเชื่อถือได้มากมายมหาศาลครับเพราะฉะนั้นแฟ้มสปอนเซอร์ท่านต้องซื้อติดตัว ติดต่อที่อาจารย์ชวโรจน์ได้นะครับหรือว่า upline ในสายงานของท่านได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องมีภาพและก็มีแฟ้มคู่มือทำงานนั่นเองนะฮะจะทำให้เราสามารถทำข้อแรกครับการขายสินค้าและก็การสปอนเซอร์ขยายธุรกิจชวนคนร่วมธุรกิจนั้นง่ายขึ้นเป็น10เท่า100เท่าครับใครเห็นด้วยครับกด888เข้ามาครับ วงกลม6วงกลมครับวงกลมแรกผ่านไปเรียบร้อยครับคือการขายของและชวนคนครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่กระบวนการของวงกลมที่2ครับก็คืออะไรครับเข้าเรียนรู้ในระบบของโรงเรียนที่เรียกว่า4วิชาครับเขาเรียกว่าคอร์ส4วิชานั่นเองนะคอร์สนี้จะเป็นการติดอาวุธทางปัญญาและความรู้ของเราทั้งหมดสรุปรวบยอดจากประสบการณ์25 ปี และก็ผู้นำหลายๆท่านครับที่มีประสบการณ์และความสำเร็จโดยเฉพาะนำโดยนะฮะประธานผู้ก่อตั้งองค์กร We Are The Pink ครับพี่เล็กและพีพัฒน์อินทมาศตอนนี้ท่านก็จะมาแบ่งปันกับประสบการณ์ความสำเร็จของท่านครับว่าในธุรกิจเครือข่ายนั้น องค์ความรู้ basic พื้นฐานที่เราจะต้องติด mindset เข้าใจให้ชัดเจนก่อนเข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนเพื่อเราจะสามารถไปถ่ายทอดและไปสร้างทีมได้เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างรู้ที่1ของ4วิชาครับคือวิชาแรกครับ คือวิชาในเรื่องของการ Why I Join ครับในการขายอาชีพครับ ว่าเราตัดสินใจมาเลือกธุรกิจเครือข่ายโดยเฉพาะแซฟ888เพราะอะไร ความสวยงามมันคืออะไรเราเคยเจอปัญหาอะไรในชีวิตเราสามารถตอบโจทย์แก้ไขปัญหาชีวิตอะไรบ้าง แซฟ888ดีกว่าธุรกิจอื่นอย่างไรบ้างครับเพราะฉะนั้น Why I Join สาเหตุที่เรามาตัดสินใจร่วมธุรกิจของแซฟ888เพราะอะไรครับท่านต้องสามารถเรียนรู้และสามารถขายอาชีพได้ ข้อที่2ครับท่านต้องสามารถแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ครับคอร์ส4วิชาจะสอนให้ท่านสามารถแนะนำผลลัพธ์ของสินค้า ของท่านได้และก็เรียนรู้จากประสบการณ์ของเพื่อนๆครับแต่ละคนมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างก่อนทานดูแลสุขภาพอย่างไร และพอมาเจอธุรกิจของเราและก็สินค้าของแซฟ888ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างโอเคไหมครับเราจะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของสุขภาพได้ด้วย ข้อที่3ครับ เราจะเข้าใจในเรื่องของรายละเอียดเชิงลึกของสินค้าผ่าสินค้าส่วนผสมแต่ละรายการนะครับผลประโยชน์ของมันคุณประโยชน์ของมันอาการกัดทุกโรคอาการซ่านพิษอย่างไรบ้างความถี่ในการทาน ปริมาณในการทานด้วยนะครับอย่างมืออาชีพเลยทานอย่างไรแต่ละรายการของแซฟ888ครับ และก็วิชาที่4ที่เราจะรู้ครับเราจะรู้เลยครับเราจะรู้เรื่องของผ่าเรื่องของรายได้ครับแผนการจ่ายแต่ละช่องทางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโบนัสค่าแนะนำ7ชั้นลึกครับ80 20 10 55 55 130% ตำแหน่งอะไรได้เต็มแม็กเลยและก็ในส่วนของโบนัสบริหารทีมครับฝั่งอ่อน 40% จ่ายอย่างไรมีเงื่อนไขอะไรบ้าง และโบนัสลิขสิทธิ์ matching ครับหรือลิขสิทธิ์โบนัสลูกกตัญญูครับจ่ายลึก 5 ชั้น 20 10 10 5 5 นั้นจ่ายอย่างไรมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับทั้งตำแหน่งเกียรติยศโบนัส All Sale ครับแล้วก็โบนัสบริหาร DC นั่นเองนะฮะเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ในคอร์ส4วิชาซึ่งต้องเข้าครับ ตัวเราแล้วก็ทีมงานต้องเข้าไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ ยิ่งเรียนรู้ซ้ำๆฟังบ่อยๆทำบ่อยๆเรียนรู้บ่อยๆเราก็จะเชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพได้เร็วขึ้นครับใครเห็นด้วยครับกด888เข้ามาครับ เรียนรู้ซ้ำๆจะเกิดความเชี่ยวชาญอัตโนมัตินั่นเองนี่คือในส่วนของวงกลมที่2นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ผมขยายความไปเรียบร้อยครับวิชาที่1ครับที่เขาจะสอนใน4วิชาครับคือ Why I Join ครับแชร์ประสบการณ์ทำไมจึงตัดสินใจร่วมกับธุรกิจเครือข่ายและก็ SAP 888 ดีกว่าธุรกิจอื่นอย่างไรบ้าง เราจะสามารถแบ่งปันและก็ขายอาชีพได้ วิชาที่2ครับ Product Experiences ครับก็คือประสบการณ์สินค้าเราจะแชร์ประสบการณ์สุขภาพและผลลัพธ์ของสินค้าได้ว่าก่อนและหลังนั้นเรามีปัญหาสุขภาพทานและเป็นอย่างไรบ้างโอเคไหมครับและเรียนรู้ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อยู่ในคลาสเรียนที่มาเรียนคอร์ส4วิชาด้วยกันแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะซึ่งจะมีประสบการณ์ตั้งแต่3คน5คนบางทีก็เป็น10คนเลยทีเดียว นี่คือสุดยอดครับเป็นการรวบรวมประสบการณ์ของเพื่อนๆเราด้วยเราจะได้ไปแบ่งปันให้ต่อได้ด้วยนะครับ วิชาที่3ครับที่เราจะรู้ครับ compensation plan insight ครับคือความเข้าใจเชิงลึกของแผนการตลาดนั่นเองจะมีการเจาะลึกผ่าแผนให้ดูรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับให้เราสามารถถ่ายทอดได้และสุดท้ายคือ products insight ครับความเข้าใจในเรื่องของสินค้าเชิงลึกนั่นเองแต่ละรายการเป็นอย่างไรบ้างโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น วงกลมที่1ครับขายของชวนคนเข้าสู่วงกลมที่2ครับเรากับทีมงานจะเริ่มติด mindset ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นในการวางเสาเข็มให้กับองค์กรของเราตึกจะสูงได้องค์กรของเราต้องเริ่มต้นที่เสาเข็มที่แข็งแรงจริงไหมครับเราจะสร้างองค์กรที่เป็นมืออาชีพได้เราต้องเป็นมืออาชีพก่อนเข้าใจเชิงลึกเพื่อแบ่งปันได้ถ่ายทอดได้สอนงานได้จริงไหมครับใครเห็นด้วยกด444เข้ามาครับเราต้องเข้าใจและเป็นมืออาชีพครับ สู่วงกลมที่3ต่อว่าเราเรียน2ขั้นตอนแล้ววงกลมที่1วงกลมที่2ครับ เข้าสู่วงกลมที่3ครับคืออะไรครับเราจะเข้าสู่กระบวนการนำความรู้ทั้งหมดนั้นที่ได้นะฮะเข้าสู่กระบวนการจัดประชุม House Meeting ครับขยายโอกาสทางธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่ของเราในบ้านของเราในชุมชนของเราโอเคไหมครับสถานที่ไม่ซีเรียสว่าจะจัดที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะจัดแชร์ประสบการณ์แชร์ขายไอเดียธุรกิจครับมีแฟ้มสปอนเซอร์นะครับอาจจะทำงานเป็นทีมกับทีมงานนะครับนัดประชุมที่บ้านนัดประชุมที่ร้านอาหารก็ได้ที่วัดก็มีนะโรงเรียนก็มีครับรีสอร์ทก็ทำได้ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในส่วนของคนในส่วนของแบ่งปันโอกาสในเรื่องของรายได้ แบ่งปันโอกาสในเรื่องของสุขภาพเคสประสบการณ์ต่างๆก่อนหลังเนาะและก็ผู้ประสบความสำเร็จและก็ร่วมในการขวัญน้ำใจในพื้นที่ด้วยอันนี้คือการยกห้องประชุมที่อยู่ในบริษัทของเราครับหรือว่า OVP ใหญ่ไปจัดในชุมชนของเราให้เร็วที่สุดครับไม่ต้องรอรอบใหญ่เพราะฉะนั้นธุรกิจจะขยายไปสู่ผู้บริโภค หรือว่าว่าที่นักธุรกิจในองค์กรของเราได้เร็วที่สุดครับเป็นการขยายให้เร็วที่สุดนั่นเองตีเหล็กตีตอนร้อนโอเคไหมครับใครตามทันกด888เข้ามาครับ ยกห้องประชุมในบริษัทไปอยู่ที่บ้านในชุมชนของเราครับ House Meeting สามารถทำเป็นออนไลน์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำทุกเที่ยง ก็จะมีในการจัดกิจกรรมซึ่งพี่เล็กและพีพัฒน์อินทมาศของเราครับก็จะมีการออนไลน์ OVP วันละ1ชั่วโมงครึ่งนะครับให้ข้อมูลทั้งหมด4กระบวนการด้วยกันนะฮะอย่างรูปนี้ในการจัด House Meeting ในพื้นที่ต่างๆเห็นไหมที่ DC บ้านด่าน ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอบ้านด่านก็มีการจัด ทั้ง House Meeting ด้วยแล้วก็ OVP ใหญ่ด้วยนะครับที่ขอนแก่นก็จะมีเช่นเดียวกันครับในส่วนของร้านปูซารอนนะครับก็จะมีกิจกรรมและก็ผู้นำในพื้นที่ขอนแก่นแล้วก็จะจัดกิจกรรมแบ่งปันโอกาสทั้งสุขภาพและเรื่องของรายได้และก็ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือของบริษัทแซฟ888 และก็อารยา Property ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นบริษัทแม่ของเราครับในตลาดหลักทรัพย์ด้วย เป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทครับนั่นคือบริษัทของเจ้าสัวนั่นเองที่มาแบ่งปันให้กับเราโดยคอนเซปต์ครับช่วยทุกคนให้รวยช่วยคนป่วยให้หายครับและช่วยให้คนที่ตายจากธุรกิจเครือข่ายอื่นให้มาฟื้นคืนชีพที่บริษัทแซฟ888ครับแบบนี้ดีไหมครับนะฮะนี่คือส่วนของการนำความรู้ทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการขยายธุรกิจแบบ House Meeting นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถจัด House Meeting ได้ง่ายขึ้นคือการบางทีเราใช้ออนไลน์ช่วยเราอาจจะมีการไปนัดประชุมที่บ้านเพื่อนหรือใครสักคนหนึ่งแล้วก็สามารถใช้เสียงใช้ภาพครับที่ออนไลน์ผ่านมือถือเนี่ย สร้างความมั่นใจและเป็นเนื้อหาในการจัดประชุมได้ก็คือพาทุกคนฟังนะฮะ ฟังในส่วนของออนไลน์ OVP จันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งนั่นเองซึ่งหมายเลขหนึ่งของเราครับนักธุรกิจรายได้สูงสุดของบริษัทเรา Cloud Diamond คนแรกของโลกครับคุณเล็กและพิพัฒน์อินทมาจะแบ่งปันไอเดียและวิธีการแนวคิดความน่าเชื่อถือความน่าสนใจของธุรกิจทั้งหมดและก็ผลลัพธ์ของธุรกิจด้วยนะฮะทั้งหมดอยู่4กระบวนการครับ1ครับขายอาชีพทำไมต้องทำธุรกิจ2ครับขายบริษัทครับความน่าเชื่อถือของบริษัททั้งหมดเลยแนะนำโอกาสทางเรื่องของสินค้าสุขภาพครับเจาะลึกทุกรายการและก็เรื่องของรายได้ด้วยนะครับนี่คือ4ขั้นตอน4ความรู้ที่เราจะรู้ทุกเที่ยงนั่นเองพาคนเข้าฟังและก็ขวัญน้ำใจกันหลังจากที่ฟังจบได้แบบนี้โอเคไหมครับใครตามผมทันใช้มือถือ House Meeting ฟังที่บ้านจัดประชุมกลุ่มย่อยฟังที่บ้านฟังพี่เล็กได้แล้วก็ขวัญน้ำใจกันได้เลยกด888เข้ามาครับ นะฮะนี่คือใช้ประโยชน์จากนักธุรกิจหมายเลขหนึ่งของเราเรามาดูตัวอย่างสั้นๆครับอย่างเช่นนี้นะฮะ พี่เล็กจะมีการจัดแบบนี้ให้กับเราผมขออนุญาตให้ดูตรงนี้เนาะ
สียใจสำหรับสมาชิกบางคน
นะฮะ
จะมีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆ
ก็จะมีการขายอาชีพขายความมั่นใจความน่าเชื่อถือ
แล้วอายุ 20 ต้นๆด้วยซ้ำไปจริงใช่ไหมประโยชน์ที่คุณจะได้จากชะเอมเทศ
แนะนำสินค้าเห็นไหมฮะ ขายบริษัท ความน่าเชื่อถือบริษัทของเรา
สารอาหาร
นะสินค้าแต่ละรายการครับมีภาพประกอบชัดเจนนะครับ
ดังนั้นยิ่งมันอยู่นานวัน
และเข้าสู่เรื่องของอะไรครับ
กับ ไปดูนะครับ
รายได้ครับ
ใน
และพี่เล็กจะมีการโชว์รายได้ให้เราดูทุกวันเช่นเดียวกัน
ถ้าวันนี้สมาชิกที่คุณแนะนำมาซื้องาดำ 2กล่องแสดงว่า
นะรายได้แต่ละข้อแผนแนะนำเป็นอย่างไรนะครับ
มูลค่ารวมของมันคือ 500 คะแนน
ค่าบริหารทีมเป็นอย่างไรแล้วก็
เขาก็เอา 500 คะแนน
matching เป็นอย่างไรบ้างก็จะมีการให้โอกาสเราแล้วก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ทุกๆวันครับ
คูณกับ 80% เท่ากับ รีหมายถึง2 ฝั่งคือฝั่งซ้ายกับฝั่ง
เห็นไหมฮะ นี่คือในส่วนของการที่จะนำความรู้ตรงนี้ครับแล้วก็โอกาสตรงนี้ครับไปสามารถจัดประชุม House Meeting ที่บ้านได้ นะเอาความรู้ไปจัดต่อหรือว่าพาคนฟังผ่านมือถือได้เลยแบบนี้โอเคไหมครับ แบบนี้เลยนะฮะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น นะฮะโอเคนะครับนี่คือกระบวนการ House Meeting นะฮะและยังไม่พอครับตอนเย็น ผู้นำเงินล้านของทีม VR The Pink ภายใต้บริษัทแซฟ888 ก็จะมาจัด training แบ่งปันความรู้ครับ เทคนิควิธีการกลยุทธ์ในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งให้ประสบความสำเร็จด้วย ความรู้พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดใจนะฮะการตอบข้อสงสัย การสปอนเซอร์ การชวนคนนะฮะการทำ ABC T Up การใช้ระบบมือถือของเราเข้าสู่ระบบสมาชิก Back Office การคีย์สมัครผังองค์กรตรวจสอบรายได้ทั้งหมดเลย ก็จะมีกระบวนการตรงนี้ให้กับเราด้วยนะครับ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ฟรีในเพจ VR The Pink ได้ ทุกเที่ยงแล้วก็ทุกทุ่มตรงครับ จะมีแบบนี้ดีไหมครับ ใครบอกว่าโอ้โห สมบูรณ์แบบมาก ได้เรียนรู้ที่บ้านอยู่ไกลขนาดไหนครับ ไม่ต้องเดินทางมาที่ออฟฟิศครับ ออฟฟิศไปอยู่ที่มือถือของท่านเรียนรู้ในห้องคลาส เรียนมืออาชีพจากนักธุรกิจเงินล้านของเราครับ ใครบอกว่าสุดยอดครับ กด 888 ให้ด้วยครับ กด 888 เข้ามาครับ เห็นไหมฮะนี่คือในส่วนของโรงเรียนอยู่ในมือถือของท่านครับ ในการทำธุรกิจให้คนใหม่และคนเก่า ได้ทบทวนได้รับเลื่อยตลอดเวลาครับ ให้เป็นมืออาชีพนั่นเอง ผ่านกระบวนการทั้งหมด 3 วงกลมเรียบร้อยครับ เข้าสู่วงกลมที่ 4 ครับ ก็คือการพาคนทั้งหมดที่ผ่านข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะครับ เข้าสู่ความน่าตื่นเต้นและความน่าเชื่อถือทั้งหมดภาพลักษณ์ที่ใหญ่ขึ้นก็คือเข้า OPP ครับ กิจกรรมเปิดโอกาสทางธุรกิจจะมีทั้งแน่นอนครับออนไลน์ตอนเที่ยงก็มีจริงไหมครับ ตอนเที่ยงพี่เล็กบรรยายเอง แล้วก็จะมีรอบตามจังหวัดต่างๆ จะมีทั้งงาน OPP จากทีมต่างๆของผู้นำจากองค์กร The Pink และก็งาน Grand OPP ใหญ่ ซึ่งบริษัทเป็นเจ้าภาพในการจัดครับ เราดูตารางต่างๆที่แจ้งโดยในส่วนของเว็บเพจบริษัทนะ แล้วก็ในส่วนของห้องไลน์แล้วก็ upline ของท่านด้วยนะครับ ติดตามตรงนี้แจ้งสมาชิกในการเคลื่อนคนเข้า T Up Promote Edify ให้อย่างชัดเจน 100%เต็ม เข้าแล้วจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง จะเกิดพลังทวีคูณพันผ่อนแรงอย่างไรบ้าง ความตื่นเต้นเร้าใจ และคนที่มีข้อสงสัยลังเลกลัวกล้ากลัวกลัวจริงไม่จริงได้ไม่ได้ ดีไม่ดีทำไม่ทำ พาเข้าร่วมกิจกรรม OPP ครับ แล้วบรรยากาศทั้งหมดพลังในนั้น จะเปิดใจคนเราได้ 100%เต็มครับ ผมการันตีว่าเปิดได้ 100%เต็มแน่นอนครับ ใครเคยผ่านประสบการณ์นี้แล้วครับพี่น้องครับ เคยพาคนไปตื่นคนครับ พาคนไปตื่นคนครับ เชิญคนมา พาคนกลับรับตังกด 888 เข้าด้วยครับ เพราะฉะนั้นไปเจอบรรยากาศคน 800 คน คน 700 คน คน 1,000 คน คน 3,000 คน คน 5,000 คน ยังไงก็เปิดใจครับ ได้พลังมากกว่าที่เราสื่อสารด้วยตัวเราเองจริงไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรม Grand OPP ทั้ง 4 รอบที่ผ่านมาครับ ทั้งสุรินทร์เกือบ 600 ท่านครับ ที่อุดรครับประมาณ 900 ท่านครับ ที่ภาคใต้สุราษฎร์ธานีเป็นพันครับ แล้วที่101ครับพันกว่าฮะมาดูในส่วนของนี้ฮะ ล่าสุดนี้เราจัดอยู่ที่101ครับ ถือว่าสถิติประเทศไทยครับ เราจัดครั้งแรกที่จังหวัด101ครับ OPP Grand OPP SAP 888 ในวันที่ 21 นะในส่วนของสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เราจัดกิจกรรมที่สาเกตฮอลล์คนทะลุพันกว่าคนครับพี่น้องครับ พันกว่าคนเยอะมากๆนะฮะในส่วนของการมารับข้อมูลแล้วก็ปณิธานบริษัทครับวิสัยทัศน์ของท่านประธานด้วยความตั้งใจความมุ่งมั่นของบริษัทครับมาดูในส่วนของเคสประสบการณ์ผู้ใช้สินค้ารายได้แนวคิดไอเดียแรงบันดาลใจจากผู้ประสบความสำเร็จตำแหน่ง Crown Diamond นั่นเองโอ้โหสุดยอดมากๆและมีรางวัลแจกมากมายครับมีทองคำเกือบ10เส้นนะฮะแล้วก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทแซฟ888เกือบ100รางวัลแจกฟรีให้กับผู้เข้าร่วมงานเลยนะฮะนี่คือบรรยากาศภาพของความตื่นเต้นทั้งหมดครับที่เราจัดและครั้งที่5เร็วๆนี้ ตั้งเป้าอยู่ที่ 3,000 คนครับ เตรียมตัวเลยว่าจังหวัดอะไรเตรียมตัวนะฮะนี่คือในส่วนของกระแสของบริษัทแซฟ888ที่ถูกจัดอันดับให้เป็นบริษัทเครือข่ายขายตรงน้องใหม่ที่อายุไม่เกิน6ปีมาแรงที่สุด2ปีซ้อนครับ64หมายเลข1ครับ2565ก็เป็นหมายเลข1ครับพี่น้องครับใครมั่นใจว่าแซฟ888โคตรมาแรงครับน่าสนใจที่สุดและเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดตอนนี้ครับกด888อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับเข้ามาครับกด888ครับ นี่คือการทำการตลาดที่ทำให้เรามีภาพความสำเร็จความน่าเชื่อถือและมีภาพในการเปิดความมั่นใจให้กับผู้คนครับทั้งโลกออฟไลน์และก็ออนไลน์ได้ด้วยนี่คือความเข้าใจในการขยายตลาดครับพี่น้องครับในการสร้างแบรนด์ให้คนมั่นใจและไว้วางใจในแบรนด์ของเราด้วยเห็นไหมฮะ4วงกลมเรียบร้อยครับ เมื่อผ่าน4วงกลมสิ่งที่เราต้องทำต่อในวงกลมข้อที่5ก็คือพาคนที่ผ่าน4ข้อนั้น เข้าสู่วงกลมที่5คือคอร์ส Train the Trainer ครับ พี่น้องครับเราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องเป็นผู้นำหรือผู้ตามครับผู้นำจริงไหมเราต้องเป็นสิงโตหรือว่าเป็นแมวครับต้องเป็นสิงโตจริงไหมมังกรหรือมังกือครับคำตอบคือมังกรครับเห็นไหมฮะ เป็นอินทรีหรือกระจอกครับต้องเป็นอินทรีจริงไหมฮะแล้วเราทำงานเดี่ยวๆทำงานคนเดียวพระเอกคนเดียวหรือทำงานเป็นทีมครับต้องทำงานเป็นทีม และตัดสินใจกล้าๆกลัวๆลังเลสงสัยหรือตัดสินใจเด็ดขาดในการประสบความสำเร็จครับเราต้องตัดสินใจสำเร็จจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสร้างให้องค์กรทุกคนในองค์กรของเราครับเป็นผู้นำได้ตัดสินใจสำเร็จทำงานเป็นมืออาชีพและเป็นทีมได้ต้องพาคนเข้าสู่คอร์สปลุกพลังผู้นำครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นหลักสูตร Train the Trainer สร้างนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านมาหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนครับในประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นการันตีในเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นท่านต้องพาคนมาสร้างผู้นำครับบรรยากาศในคอร์สเนื้อหาในคอร์สกิจกรรมในคอร์สเวิร์กช็อปในคอร์สทั้งหมด ถ้าวันนี้ทุกคนได้เข้า จะเปลี่ยนแปลงจากคนธรรมดากลายเป็นคนที่ตัดสินใจสำเร็จครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นคอร์ส TTT เป็นคอร์สปั้นนักธุรกิจเงินล้านครับ และก็ปั้นให้ทุกคนขึ้นตำแหน่งต่างๆได้ Star Supervisor Manager Director ครับ Vice President President ครับ Blue Diamond Black Diamond แล้วก็ตำแหน่งสูงสุดครับ Crown Diamond ครับสร้างมนุษย์เงินล้านครับและส่งต่อเป็นรุ่นๆครับ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อฮะค้นหาแบบมืออาชีพ พัฒนาแบบมืออาชีพ แล้วก็รักษาคนในองค์กรแบบมืออาชีพด้วย ในส่วนของคอร์ส TTT Train the Trainer รุ่นที่ 7 ครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้รุ่นที่ 7 วันที่ 17-18 กันยายนนี้นะฮะหลักสูตร 2 วัน 1 คืนครับ และเป็นรุ่นแรกของโลกครับ ในส่วนของ VR The Pink องค์กร The Pink เนี่ยที่มีการแจกเสื้อฟรีด้วยสำหรับ TTT ครับทำทันทีทำทุกที่ทำทุกทางครับ TTT ฮะ จ่ายเงินให้อยู่ในเวลาที่กำหนดไว้ท่านจะได้เสื้อฟรีครับพี่น้องครับบัตร 1,500 บาท 2 วัน 1 คืนอาหารที่พักฟรีที่ The Pine Resort ครับใครจะเข้าแน่นอนใครจะส่งคนเข้าอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอตลอดไปครับพี่น้องครับเพื่อเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเกิดรายได้แบบ passive income อย่างแท้จริงกด 888 เข้ามาครับพี่น้องครับอยากสำเร็จต้องเข้า TTT ฮะ อยากเป็นผู้นำองค์กรเป็นผู้นำต้องเข้า TTT ครับ อยากให้ทีมงานตัดสินใจสำเร็จต้องเป็น TTT ครับพี่น้องครับอยากให้ทีมงานรักสามัคคีกันในองค์กรต้องเข้า TTT ครับพี่น้องครับอยากให้ทุกคนครับทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพแบบ 100% เต็มเป็นซูเปอร์แมนเป็น The Avenger ต้องพาเข้า TTT ครับพี่น้องครับเห็นไหมนี่คือในส่วนของหลักสูตรสร้างผู้นำครับจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีผู้นำที่มากพอ และก็ในส่วนของวันที่ 17-18 เดือนกันยายนนี้จะเป็นรุ่นที่ 7 นะครับรุ่นที่ 7 นั้นชำระเงินภายในวันที่ 31 สิงหานี้ได้รับเสื้อแบบในรูปภาพนี้เลยสวยงามมากครับ TTT ครับฟรี 1 ตัวแต่ใครก็ตามที่ช้ากว่านะครับไปจ่ายหลังจากนั้นนะฮะหรือว่าจ่ายวันไหนก็แล้วแต่ที่ก่อนเข้าคอร์สครับก็จะต้องบวก 150 บาทครับเพื่อรับเสื้อครับจะได้เสื้อนี้ต้องซื้ออีก550 บาทครับท่านจะรับฟรีหรือซื้อ150 บาทครับพี่น้องครับใครจะรับฟรีครับใครจะรับฟรีกด222เข้ามาครับ ใครมาฟังคลิปหลังกิจกรรมแล้วก็ไม่เป็นไรครับเราจะมีต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องสม่ำเสมอครับสำหรับในส่วนของเสื้อของคอร์ส TTT นั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของวงกลมที่ 5 คือพาทีมงานทั้งหมดและตัวเราเข้าคอร์ส TTT Trainer Trainer ทุกรุ่นครับพี่น้องครับ แล้วก็เข้าสู่วงกลมสุดท้ายครับเพื่อจะสร้างให้องค์กรทั้งหมดครับเกิดความยั่งยืนเกิดความรักเกิดความมั่นใจตัดสินใจสำเร็จและเป็นสายเลือดมีความศรัทธาในองค์กรของเราอย่าง 100% เต็ม เข้าสู่กระบวนการครับสร้างแรงบันดาลใจรางวัลชีวิตนั่นเองซึ่งจะมีทั้งในส่วนของบริษัทของเราแซฟ888 จัดให้กับเราทั้งในไทยและต่างประเทศครับมีกิจกรรมเฉลิมฉลองความสำเร็จ มากมายอย่างรูปนี้ฮะเราจะมีการจัดงานประดับเข็มครับแต่ละปีแต่ละปีจะมีผู้นำที่ประสบความสำเร็จแต่ละตำแหน่งเกิดขึ้นเนี่ยบริษัทก็จะจัดงานครับเขาเรียกว่างาน Star Camp ล่าสุดนี้ประวัติศาสตร์ประเทศไทยครับบริษัทเครือข่ายขายตรงที่อยู่ 2 วัน 1 คืนนะฮะเหมาโรงแรม Ambassador City จอมเทียนครับพี่น้องเหมาเลย 5,800 คนครับไม่มีบริษัทไหนทำได้แบบแซฟ888 และพี่น้องครับใครเห็นด้วยครับพี่น้องครับยิ่งใหญ่จริงๆฮะกด 444 เข้ามาครับพี่น้อง นี่คือในส่วนของ 2 วัน 1 คืนนะฮะเกือบ 6,000 คนและวันนั้นมีการแจกรางวัลมากมายครับพี่น้องครับเป็นรางวัลชีวิตไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ A-Type นะฮะ Toyota A-Type ครับ2คันครับพี่น้อง รถจักรยานยนต์7คันครับสร้อยคอทองคำ100เส้นครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็จอ LED มากมายรางวัลแล้วก็มีคอนเสิร์ตของนักร้องศิลปินระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสกโลโซเป็นต้นนะฮะมาด้วยแล้วก็บรรยากาศตามรูปนี้นะฮะ ที่เราจัดเข้าไป นี่คือในส่วนของสมาชิกบางส่วนนะฮะที่มาร่วมงานเราเกือบ 6,000 คน นะที่มาร่วมกิจกรรมที่ Ambassador City จอมเทียนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีกิจกรรมที่เป็นรางวัลหรือว่า inspiration ให้กับสมาชิกผู้นำที่ประสบความสำเร็จนั้น ให้มีความรักความเชื่อมั่นในบริษัทของเราต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ และล่าสุดไม่นานครับก็มีการจัดกิจกรรมตัวนี้ฮะก็คือล่องเรือ Viva Alanga Cruise ครับสถิติประเทศไทยอีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้วนะฮะก็คือพร้อมกัน 2 ลำเลยทีเดียวตีคู่เลยเกือบ 1,000 คนครับพี่น้อง 1,000 คนครับ 2 เป็นเรือ Alanga Viva Alanga Cruise ครับพี่น้องครับดินเนอร์สุดหรูล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะมีคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องระดับประเทศมากมายครับนะนี่คือในส่วนของสิ่งที่เรามอบให้กับสมาชิกทุกคนเมื่อเข้าสู่กระบวนการของแรงบันดาลใจครับ มาดูภาพคลิปนิดนึงครับ ไฮไลท์ของกิจกรรมในวันนั้นที่เรากิจกรรมกันสมาชิกตีว่า 1,000 คนครับพี่น้องครับกับ 2 ลำเรือ นะฮะ Viva Alanga Cruise ครับผมจะเลื่อนไปให้ดูนะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ขึ้นครับกำลังขึ้นเรือครับโดยนำโดยท่านประธานชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ และก็ในส่วนของนะคุณเดียนะครับในส่วนของผู้อำนวยการฝ่ายการเงินครับ และมีผู้นำที่ไปกิจกรรมของเราครับเกือบพันชีวิตครับเห็นไหมฮะเรือ2ลำแนบกันแบบนี้เลยสลับเรือกันได้นะครับโอ้โหวันนั้นตื่นเต้นมากครับและบรรยากาศสวยงามเมนูซีฟู้ดอาหารบุฟเฟ่อร่อยมากๆแล้วก็ศิลปินที่มาสร้างความบันเทิงเราทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะฮะ นี่คือในส่วนของความตั้งใจของบริษัทของเราครับที่อยากจะให้ทุกคนได้รับรางวัลชีวิตครับเมื่อเดินเข้ามาร่วมกับบ้านหลังนี้ครับแซฟ888นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ตรงนี้รางวัลตรงนี้ก็พร้อมที่จะเป็นให้กับเราทุกๆคนครับพี่น้องครับใครมั่นใจครับพี่น้องครับว่าอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยเราจะได้แรงบันดาลใจเพื่อไปสร้างความสำเร็จให้กับรุ่นลูกทีมของเราให้กับทีมงานของเรา ให้กับองค์กรของเราได้อย่างยั่งยืนแน่นอนพี่น้องครับกด789เข้ามาครับกด789เพื่อความสำเร็จแบบยั่งยืนครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นและก็ยังไม่พอเราจะมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนทริปท่องเที่ยวล่าสุดนี้ค้างตั้งแต่ช่วง โควิดเป็นต้นมาครับก็มีไปเที่ยวในส่วนของ Banana Hill ครับประเทศเวียดนาม3วัน2คืนซึ่งในวันที่บรรยายวันนี้นะฮะไปวันแรกครับ24สิงหาคมถึง26นะฮะก็จะมีผู้นำกลุ่มแรกๆครับที่ไปร่วมฉลองความสำเร็จกันที่โน่นด้วยนะฮะมีคลิปมีการไลฟ์สดมาให้เราดูในเพจในส่วนของ We Are The Pink ด้วยนะครับ และก็ทริปปลายปีนี้นะฮะทางมูลสมบัติ6เดือนครับกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา6เดือนก็คือทำคะแนน balance หรือว่าขาอ่อนครับ 350,000 PV สะสม6เดือนนะสปอนเซอร์ตรงชั้นลูกครับอยู่ที่4 Diamond Pro หรือว่า Diamond เต็มก็ได้และก็รักษาคุณสมบัติรักษายอด auto ship เดือนละ500 PV 6 เดือนครับพี่น้องครับแล้วก็ผ่านคุณสมบัตินี้เลยนะฮะแล้วก็เดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับแล้วก็ตารางการท่องเที่ยวจะช่วงไหนติดตามปรึกษาผู้แนะนำท่านนะครับนี่คือในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ปลายปีนี้ธันวาครับ ก็จะมีในส่วนของผู้นำที่ผ่านทริปท่องเที่ยว4ประเทศในยุโรปครับอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันด้วยนะครับอันนี้คือรางวัลชีวิตที่ทั้งบริษัทและก็องค์กร The Pink จัดให้กับพวกเราครับธันวานี้2565ครับองค์กร The Pink จะมีการล่องเรือครับ รับ 1,000 คนนะฮะ 1,000 คนที่กาญจนบุรีครับ 2 วัน 1 คืนบอสทีมงานของเราจัดเต็มให้หมดเลย สนุกสนานดนตรีเครื่องดื่มอาหารการกินทุกอย่างพร้อมหมด ที่พงที่พักพักในรีสอร์ทพักในเรือ นะฮะปรึกษาผู้ที่นำท่านครับสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นของทริปล่องเรือของ VR The Pink ครับหรือว่าปรึกษาอาจารย์ชวโรจน์ได้นะครับ นี่คือกระบวนการทั้งหมดของ 6 วงกลมครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นวงกลมแรกครับขายของชวนคน เข้าสู่คอร์ส4วิชา และก็การจัด House Meeting ครับ ส่งต่อการเข้าสู่ OPP ทั้ง OPP Team OPP บริษัทในการแกลน OPP SAP 888 ด้วย และก็คอร์ส TTT ฮะ คอร์สปลุกพลังผู้นำในการสร้างผู้นำมืออาชีพนั่นเอง สุดท้ายคือการสร้างแรงบันดาลใจทั้งหมดให้กับองค์กรเราส่งต่อไปรุ่นๆครับ ให้เกิดความรักความสามัคคีและความเชื่อมั่นศรัทธาในบริษัท SAP 888 และองค์กร VR The Pink ด้วย เราเรียนรู้ทำตามระบบครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นระบบจะทำงานแทนเรานั่นเอง เพื่อให้เกิดการ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อแบบมืออาชีพนั่นเอง โอเคไหมครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมของ เดชคัมภีร์6วงกลมในระบบ 6 วงกลมของ VR The Pink ครับพี่น้องครับ ฟังซ้ำๆดูซ้ำๆ ขอให้ท่านครับ ส่งตัวเองและทีมงานเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อสามารถเกิดรายได้แบบเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรไปด้วยกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์ชวโรจน์ โรจน์วัฒนภักดี สวัสดีครับ